ใต้ตาปราบเซียน ไปฉีดแล้วเป็นก้อน 2 ปียังไม่หาย มีใครไหมที่ไปฉีดใต้ตามาแล้วเป็นก้อนเป็นลำ บางคนเป็นปี 2 ปียังไม่หายนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ หลายคนเข้าใจว่าถ้ามีปัญหาใต้ตาต้องไปฉีดอัดใต้ตาเยอะๆ ยิ่งฉีดเยอะใต้ตาจะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่สำคัญเวลาฉีดใต้ตาคือต้องเช็คผิวบริเวณใต้ตาครับเพื่อนๆ ถ้าใครผิวใต้ตาบาง ผิวใต้ตามีความหย่อนเป็นริ้วเล็กๆ แล้วรีบไปฉีดใต้ตาต้องระวังจะเจอปัญหา นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาตครับ คนไข้เคสนี้ขับรถมาจากสระบุรี ผิวใต้ตาของคนไข้บาง มีความหย่อน มีริ้วเล็กๆ แล้วไปฉีดอัดเข้าไปที่ใต้ผิวบริเวณใต้ตาครับ ปรากฏมันเป็นก้อน รอมา 2 ปีไม่หายนะครับเพื่อนๆ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วพอผิวชั้นบนแน่นขึ้นก้อนใต้ตาของคนไข้เรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มของคนไข้เรียบเนียนขึ้น มุมปากคนไข้ยกสวยขึ้น ผิวเด้งมาก เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปฉีดอัดใต้ตาเยอะๆ ถ้าผิวใต้ตามีความหย่อนมีความบาง การที่เราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปที่ใต้ผิวบริเวณใต้ตา ถ้าผิวชั้นบนมีความบาง แล้วฟิลเลอร์อยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้อรอบดวงตาที่เรียกว่า orbicularis oculi เวลายิ้มลำของฟิลเลอร์อาจจะปูดขึ้นมานะบางคนเห็นเป็นลำเขียวๆ เกิดจากการกระเจิงของแสงเขาเรียก Tyndall effect นี่คือรูปของคนไข้ที่อนุญาต คนไข้ไปดูโฆษณาแล้วกระหน่ำฉีดเข้าไปที่ใต้ตาปรากฏว่ามันเป็นก้อน เวลายิ้มแล้วมันปูดขึ้นมาเป็นลำนะเคสนี้คุณหมอในทีมหมอซีต้องนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ ใต้ตาของคนไข้จะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากมุมปากคนไข้ยกสวย ผิวเด้งมาก หมอเจอทุกวันนี่คือรูปที่คนไข้อนุญาต คนไข้มีปัญหาใต้ตาแล้วไปฉีดอัดใต้ตา ปรากฏมันเป็นก้อน แล้วเวลายิ้มก้อนใต้ตาปูดขึ้นมาเคสนี้ คุณหมอในทีมหมอซีต้องนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง ยิ่งเราซ่อมให้ผิวชั้นบนเด้งเท่าไหร่ ใต้ตาจะเรียบเนียนขึ้น ไม่ต้องไปอัดฟิลเลอร์เยอะๆ ไม่ต้องไปฉีดไขมันหน้า ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเขาเรียก monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว มายิง ArBeaute คนไข้หมอไม่เจ็บเลย แล้ววันนี้มาทำรอบ 2 วันนี้มาทำรอบ 3 หมอซีใช้ยาอย่างดี หมอใช้เบราโทโรของสวิตครับ ได้รางวัลฟิลเลอร์สูงสุดของประเทศจากบริษัทเมอร์สนะครับ หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณา ไม่เอาเงินไปจ้างดารา เอางบที่ต้องจ่ายค่าตัวดาราค่าโฆษณามาเพิ่มวงเงินให้คนไข้ประหยัด budget 40%ฝากแชร์ต่อวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ด้วยนะครับ